สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกล เชียงใหม่ไปกรุงเทพมหานคร โดยผมได้แพลนเที่ยวไปด้วยตลอดทาง จึงใช้เวลาในการเดินทางในทริปนี้ 5 วัน 4 คืนด้วยกัน จะเที่ยวไหน นอนไหน และมีระยะทางในการเดินทางทริปนี้เท่าไหร่ ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำเพื่อนร่วมทางในทริปนี้ก่อน เพราะนี่คือยานพาหนะที่จะนำพาผมไปจนจบครบทริปอย่างสมบูรณ์แบบ มอไซค์ของผมคันนี้คือ รถจักรยานยนต์ Honda Air Blade เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ปริมาตรกระบอกสูบ 108 ซีซี ความจุถังน้ำมัน 4.7 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโตเมติกระบบสายพาน ล้อหน้าดิสเบรก ล้อหลังเป็นดรัมเบรกครับ เช้าวันที่ 1 ของการเดินทาง ผมออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่จังหวัดตาก โดยผมได้แวะเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่วะ ในเขตอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง จากอุทยานแห่งชาติแม่วะ ผมเดินทางมาถึงอำเภอสามเงา เพื่อเดินทางไปเที่ยวเขื่อนภูมิพล และในที่สุดผมก็ได้มาเยือนเขื่อนคอนกรีตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อเก็บกักแม่น้ำปิง ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆครับ ผมเดินทางต่อมาถึงอำเภอบ้านตาก ที่แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุบ้านตาก ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก จากนั้นผมเดินทางผ่านเข้าไปดอยสอยมาลัย ที่มีฉายาว่าหลังคาเมืองตาก แต่ทริปนี้ผมคงได้แค่มองจากระยะไกล เพราะไม่มีเวลามากพอ จากนั้นผมเดินทางต่อไปที่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ มีเวลาเที่ยวไม่มาก แต่ก็ได้สะสมตราประทับอุทยานครับ ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงอำเภอแม่ละมาด ปลายทางของการเดินทางวันแรก เข้าที่พักก็เกือบค่ำพอดีครับ วันที่ 2 ของการเดินทาง ผมออกเดินทางจากอำเภอแม่ละมาด มาสุดปัจจิมที่ริมเมย ที่นี่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ บริเวณตลาดริมเมย มีสะพานข้ามแม่น้ำเมย เป็นสะพานมิตรภาพไทยพม่า เชื่อมระหว่างอำเภอแม่สอดกับรัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมา ผมออกเดินทางต่อไปตามเส้นทางแม่สอดตาก แวะเที่ยวอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช มีไฮไลท์อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เข้าไปพบกับต้นกระบากที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากนั้นเดินทางต่อมาอีกไม่ไกล จะมาถึงอุทยานแห่งชาติลานสาง ภายในมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นน้ำตกมากมายหลายที่เลยครับ ผมเดินทางมาจนถึงอำเภอเมืองจังหวัดตาก แวะสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นผมเดินทางต่อมาจนถึงจังหวัดสุโขทัยครับ มาถึงผมเที่ยวโบราณสถานวัดศรีชุม และเขตเมืองเก่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อันถือเป็นมรดกโลกของประเทศครับ ผมได้สักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นก็เข้าที่พักในตัวเมืองสุโขทัย วันที่ 3 ของการเดินทาง ผมแพ็คของวางบนเพื่อนคู่ใจเรียบร้อย ออกเดินทางสู่อุทยานแห่งชาติรามคำแหง แวะเก็บตาประทับอุทยานครับ จากนั้นผมขี่รถผ่านแยกอินโดจีน จุดตัดไปคุนหมิง ย่างกุ้ง ดานัง และกัวลาลัมเปอร์ ผมเดินทางผ่านเขตจังหวัดพิษณุโลก มาจนถึงน้ำตกแก่งซองในเขตอำเภอวังทอง แวะเก็บภาพสะพานแขวนและความสวยงามของลำน้ำเข็ก จากน้ำตกแก่งซอง ผมเดินทางขึ้นเขามาจนถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่นี่ต้องให้เวลานานเลยครับ เนื่องจากต้องเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร โดยมีไฮไลท์อยู่ที่ลานหินปุ่ม ผาชูธง และสำนักอำนาจรัฐ หมดเวลาที่นี่ไปหลายชั่วโมงครับ ผมรีบบิดเดินทางไกลไปจนถึงที่พักอำเภอเขาค้อ มาถึงก็มืด เจ้าของทำข้าวผัดไข่ดาวให้ ผมกินเกลี้ยงเลย วันที่ 4 ของการเดินทาง ผมออกเดินทางมาชมวิวทะเลภูเขา บริเวณจุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ จากนั้นเดินทางมาเที่ยวที่พระตำหนักเขาค้อ ผมเดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มาจนถึงอุทยานแห่งชาติตาดหมอก ชมวิวเมืองเพชรบูรณ์ พร้อมกับเก็บตาประทับอุทยานครับ จากนั้นเดินทางมาที่วัดถ้ำน้ำบัง ต้องเดินขึ้นบันไดไป 200 เมตร เพื่อเที่ยวภายในถ้ำแห่งนี้ครับ ผมเดินทางต่อมาจนเข้าเขตจังหวัดลพบุรี มองเห็นแนวเขาพญาเดินธงที่สุดสวยงาม ซึ่งเวลานี้แสงสุดท้ายได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว คืนสุดท้ายของทริปนี้ ผมมากางเต็นท์ค้างแรมริมทะเลสาบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เช้าวันที่ 5 ของการเดินทาง ผมตื่นแต่เช้าทันเก็บภาพดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือทะเลสาบเขื่อนป่าสัก เมื่อเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ผมไปเก็บภาพบริเวณสันเขื่อน จากนั้นเดินทางเข้าเขตจังหวัดสระบุรี ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เป็นน้ำตก7ชั้นยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ผมเก็บตาประทับอุทยานก่อนเดินทางไกลผ่านจังหวัดปทุมธานี เข้าสู่จังหวัดปลายทางกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพ สรุปการเดินทางนะครับ วันแรกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่สู่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก วันที่ 2 เดินทางจากอำเภอแม่ละมาดสู่จังหวัดสุโขทัย วันที่ 3 เดินทางจากจังหวัดสุโขทัยสู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 4 เดินทางจากเขาค้อสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี วันที่ 5 เดินทางจากเขื่อนป่าสักสู่กรุงเทพมหานครครับ สรุปทริปนี้เดินทางไปทั้งสิ้น 1,539 กิโลเมตร เฉพาะค่าน้ำมันเป็นเงิน 1,655 บาท แต่เมื่อรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งค่าน้ำมัน ค่าห้องพัก 4 คืน ค่ากินตลอด 5 วัน และค่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,485 บาท จบทริปโดยสมบูรณ์ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ